ค่ะจะเดินทางสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าของวันที่ 23 ตุลาคมนะคะพุทธศักราช 2556 ซึ่งวันนี้ชาวไทยก็ทราบกันดีนะคะ ว่าวันเป็นวันปิยมหาราชค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะได้มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้ร่วมเดินทางนะคะ มาสักการะที่หน้าลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ ก็มาจากทั้งสวนลุมแล้วก็แยกอุรุพงศ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยขบวนก็กำลังเคลื่อนผ่านตรงหน้าวัดเบญนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยประชาชนก็พร้อมใจกันนะคะโบกธงนะคะ แล้วก็ถวายเราก็ร่วมกันเปล่งกล่าวคำว่าทรงพระเจริญตลอดเส้นทางค่ะ ซึ่งก็ขบวนก็ยาวเหยียดเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ยท้ายขบวนก็ยังเดินมาไม่ถึงเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ขบวนเนี่ยก็เริ่มเคลื่อนผ่านหน้าวัดเบญนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มา เรียกว่า
เราต้องตกลงกันแล้วเนี่ยเขาตกลงกันแล้วอ่ะ
ไม่ต้องถามว่ามีเหตุอะไรถึงไม่เขาเข้า รถเข้ากันเยอะแยะทำไมเข้าไม่ได้
ไม่คะ
ไม่ใช่ไม่เฉพาะรถเครื่องเสียงเฉพาะรถเครื่องเสียง
พูดไหมค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่ออกเสียงทำไมเราไม่ออกเสียง
เอายัง ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ก็มีปัญหานิดนึงก็คือตรงรถเครื่องเสียงนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เนื่องจากวันนี้มีพื้นที่ของพรบความมั่นคงค่ะ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็มาแจ้งว่าไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะยังไงกันแน่
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ
ตกลงได้ดูให้ตกลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้มีปัญหาอะไรคะ
ก็คือตกลงกันแล้วว่าให้จอดตรงนี้ไงตกลงกันแล้ว
เครื่องเสียงคือไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่ใช่เรื่องเครื่องเสียงเอาไว้ที่นี่ไง
เพราะอะไร
ก็ เพราะว่าต้องทำเหมือนกันไงเพราะว่าที่มาถวายบังคมก็ไม่มีใครเอารถอะไรเข้าไป ก็ทุกคนก็เดินกันทุกคนแหละตั้งแต่ทุกกระทรวงทบวงกรมตั้งแต่เช้าแล้วตี 5กว่าแล้ว
ค่ะ
ก็ทำเหมือนกันทุกที่อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามีความดูแลในความสะดวกประชาชนที่มาเคารพสักการะที่ลาน
ก็ตั้งแต่ตี 5กว่าแล้ว ก็ตั้งแต่ของกองทัพบกอะไรก็เดินกันหมดอ่ะวันนี้นะของ อะไรมหาลัยจุฬาเจริญก็เดินกันหมดอ่ะวันนี้ก็เหมือนกันหมดไง
มีหลายทีมที่มา
ก็ เหมือนกันหมดวันนี้เหมือนกันหมดไม่มีอะไรครับ
ตำรวจก็มาดูแล
ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะก็วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็บอกว่าก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากช่วงเช้าเนี่ยตี 5ก็มีหลายสำนักงานหลายหน่วยงานราชการนะคะก็ไปร่วมกันสักการะนะคะที่ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะเนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญที่ตรงกับวันสวรรคตนะคะวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 5 ค่ะเหล่าชาวไทยก็จึงไปร่วมกันสักการะนะคะซึ่งท่านเนี่ยได้ทรงทำเรื่อง การเลิกทาสนะคะก็เป็นเรื่องที่ทรงทำคุณอุปการให้กับสังคมไทยค่ะซึ่งในขณะนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไม่สามารถนำรถเครื่องเสียงเข้าไปได้นะคะเนื่องจากตรงนั้นเป็นพื้นที่พรบความมั่นคงแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เรามาถึงที่ลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็ทยอยเดินทางมาสมทบกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับคุณนิติธรล้ำเหลือค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มกันจัดขบวนนะคะเพื่อทำการสักการะพระรูปร.5ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลุ่มสาปฏิประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.นะคะก็มาสมทบแล้วค่ะทางด้านหน้านะคะตอนนี้ก็พี่น้องประชาชนกำลังเริ่มกันจัดขบวนค่ะ
พร้อมนะโมสามจบได้เลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต พระสยามินโต พระสยามินโตวโรอิติวโรอิติพุทธสังนิพุทธสังนิอิติอรหังอิติอรหังสหัสกายังสหัสกายังวรังพุทโธวรังพุทโธนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะสาธุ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 ที่เหลือขอพรได้เลยครับ
ขอให้คนเลวๆไปให้หมดประเทศนี้เลย ขอให้คนเลวตายให้หมดประเทศนี้เลย
โอเค
ภาคที่1นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ ให้ประชาชนนั้นเดินเข้านะคะแต่ว่าประชาชนนะคะก็ไม่ยอมค่ะเนื่องจากว่า บอกการที่มาสักการะพระบรม ก็ถือเป็น ที่ พูดคุย
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทางเครือข่ายของนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปทนะคะก็จะเริ่มจัดขบวนแล้วก็ส่งตัวแทนเข้าไป 20 คนนะคะเพื่อสักการะนะคะที่หน้าร้านพระรูปทรงม้าในขณะนี้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะ จัดขบวนกันให้อย่างเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะตัวแทนของเครือข่ายคปทนะคะก็จะนำพวงมาลาค่ะไปวางสักการะนะคะที่ หน้าลานพระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ 5 ค่ะ นี่ก็เป็นตัวแทนนะคะ 20 คนที่จะเข้าไปแสดงความกตัญญูตานะคะเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 นะคะที่ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจนานับประการนะคะแล้วก็พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งนั้นก็คือการเลิกทาสค่ะที่ทำให้ปวงชนชาวไทยได้เป็นไทยมาจวบจนทุกวันนี้ค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะทางเครือข่ายของนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะคะที่ได้เดินทางมาจากแยกอุรุพงศ์ค่ะก็ตอนนี้ก็ได้วางสักการะนะคะวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะที่หน้าลานพระบรมรูปทรงม้าเนื่องในวันปิยมหาราช เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งขณะนี้เนี่ยขบวนก็กำลังจะเคลื่อนกลับที่แยกอุรุพงศ์เช่นเดิมนะคะตอนนี้ก็ตั้งขบวนนะคะนำโดย แกนนำนะคะของคปท.นะคะนายนิติธรล้ำเหลือค่ะแล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะพร้อมกับนักเรียนอาชีวะนะคะก็ได้เคลื่อนขบวนออกจากหน้าลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วก็จะกลับไปที่แยกอุรุพงษ์แล้วค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับทางเครือข่ายของนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะคะแล้วก็นี่อยู่กับพี่อุทัยยอดมณีที่เป็นแกนนำของนักศึกษารามคำแหงนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้บรรยากาศที่เราออกมาร่วมกันสักการะที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในฐานะผมเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายนะครับนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็เหมือนอย่างที่ได้แจ้งข่าวไป นะครับอย่างที่ได้แจ้งข่าวไปว่าเราจะเดินกันแบบสงบสันติวิธีก็ดูภาพข่าวออกมาครับก็เดินอย่างสงบสันติวิธีไม่มีรถเครื่องเสียงพี่น้องก็เชื่อฟังที่พูดจากันบอกให้นั่งคุกเข่าก็นั่งบอกให้เดินหน้าก็เดินบอกให้ซ้ายก็ซ้ายบอกว่าฝาก็ฝานะครับนี่คือความสวยงามนะครับของขบวนของการชุมนุมนะครับที่บอกว่าปราศจาก อาวุธ ชุมนุมอย่างสงบ สันติวิธีและก็นี่คือสันติวิธีและอหิงสาจริงๆ นะครับและต่อจากนี้ไปก็พาพี่น้องกลับไปสู่แยกอุรุพงษ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีการปราศัยสลับกับดนตรีนะครับศิลปินต่างๆก็จะ มาร่วมกันขับกล่อมบทเพลงให้กับพี่น้องผู้มาร่วมชุมนุมเพื่อนนิสิตนักศึกษา นะครับพี่น้องอาชีวะก็ดีนะครับ นี่ครับชุมนุมอย่างสงบสันติวิธีบอกแล้วว่าเดินเท้ามาแล้วก็มีข่าวบอกว่าจะมายึดลานพระรูปเราจะมายึดได้อย่างไรในขณะที่ว่าเราเนี่ยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นที่สุดของดวงใจของพวกเรา ของมวลชนของพี่น้อง คนไทยทั้งประเทศ นะครับเขามีความจงรักภักดีต่อ องค์สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็พี่น้องก็น่ารักมาก นะครับพี่น้อง เป็นปรากฏการณ์อีกมิติหนึ่งผมว่านะครับของกลุ่มผู้ชุมนุมของบ้านเรา นะครับที่ว่า เป็นการชุมนุมอย่างสงบสันติวิธีอหิงสาอย่างจริงๆนะครับ ไม่มี การเคลื่อนไหวหรือว่าไม่มีการจะมาโวกวากโวยวายจากกลุ่มผู้ชุมนุม นะครับ ดูได้นะครับดูได้นะครับดูได้จากเหตุการณ์การ เดินรณรงค์วันนี้มาสักการะที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในวันนี้นะครับ
หรือว่าวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรใช่ไหมคะ
ครับไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นก็ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพี่น้อง นะครับที่ บอกว่าให้เปิดเส้นทางให้เดินกันอย่างสงบ นะครับแล้วก็ปล่อยให้พี่น้องผู้มาร่วมชุมนุมได้เข้ามาสักการะโอเคก็ต้องขอขอบพระคุณที่เขาทำให้ได้มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับไม่มีการสกัดกั้นนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะที่มาร่วมกันสักการะนะคะที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะคะกับเครือข่ายของนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนที่จะเดินทางกลับกันที่แยกอุรุพงศ์นะคะซึ่งขบวนตอนนี้ก็เรียกว่าสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่าก็มีการโบกธงนะคะทรงพระเจริญนะคะแล้วก็ธง ตาพระปรมาภิไธยนะคะของในหลวงกับพระราชินีนะคะแล้วก็ธงชาติไทยเนี่ยโบกสะบัดนะคะตลอดเส้นทางเดินนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยขบวนก็เคลื่อนผ่านที่หน้าวัดเบญค่ะก็เป็นไปอย่างสวยงามแล้วก็เรียบร้อยนะคะสงบนะคะดังการชุมนุมนะคะที่เมื่อกี้นี้ทางแกนนำก็ได้บอกไว้แล้วนะคะว่าเรามาเคลื่อนไหวกันอย่างสงบนะคะ